นี่นะครับเราจะทำการแช่กุ้งนะครับด้วยโซดานะครับโซดา คือแล้วก็เพื่อความสะอาดนะครับ นี่เราต้องใช้ที่เปิดนะครับ ของพรรคก้าวไกลครับมันจะได้สะอาดทางกายและใจ ปั๊บแช่ไว้เลยครับ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีก็แช่ไปฮะ จะได้ล้าง ให้สะอาดนะครับ เดี๋ยวเรามาเตรียมผักนะครับ นี่เลยมีพริกนะครับ ใส่ ท่อนนะฮะสั้นๆ จะได้สวยๆอร่อยอร่อยนะครับ พริกหยวก ใส่พริกจินดานะผมใส่พริกหยวก เพราะว่าผมไม่มีพริกจินดาครับ นี่เรามีกะปินะครับ จาก แม่กองนะครับแม่บุญล้อมเจ้าเก่านะฮะ อันนี้มีพี่ชายเอามาให้นะครับคือรอเสียเสียบรรลือแล้วไม่ได้สักที หอมไม่ตายซะแล้ว ขอลอกก่อนครับเรามาลอกทีหลัง หอมเด้งเลย นี่เราหั่นเป็นท่อนนะฮะ ใส่ หั่นหอมที่ไรร้องไห้ทุกที เดี๋ยวปอกก่อนมีดปอกอยู่ไหนเอ่ย แครอทนะครับถามมันใส่เพื่ออะไรใส่ให้มันดูสวยงามนะฮะ เป็นสีสันนะครับ ก็จะมีหมูบดเนาะหมูบดที่ใส่นะครับ แล้วก็มีการปรุงรสปกติเลย เค็มเผ็ดหวานอะไรก็ว่าไป แต่เราจะใส่มะขามเปียกด้วยให้มันออกเปรี้ยวนิดๆ เดี๋ยวเราจะสั่งมีดไปแบบเป็นหยักๆมามันจะได้สวยเนาะนี่ก็เอาเรียบๆไปกัน แล้วมันจะได้สวยงาม นี่นะครับเตรียมไว้ ก็จะมีกะทินะครับ มะขาม ครับมะขามเปียกนะ เราคนเพชรบูรณ์นะก็ปรุงปกติแล้วครับมีเกลือแล้วก็กะปินะฮะกะปิก็ใส่ประมาณสองช้อน เรามาเริ่มกันเลยนะครับมีหมูบดนะครับตะไคร้ใบมะกรูดนะฮะเดี๋ยวเราจะมาไล่ใส่นะครับเครื่องปรุงไป ทีละอย่างทีละอย่างนะฮะ นี่ครับใส่กะทิลงไปก่อนเลยอุ้ย นะครับ หรือของเล่นใหม่ผมจะใช้ดีไหม ครับ เพราะว่าจะต้องเอา หมูบดลงไปขยี้ขยี้ขยี้นะครับ นี่เลย มันแตกเลยอ๋อลืมเปิดพัดลมนะ นี่ นี่สูตรใครสูตรมันนะครับมะขามเปียกครับใส่ลงไป ปกติจะแช่น้ำนะอันนี้ไม่แช่ครับเดี๋ยวเราให้มันละลายนะครับแล้วเราก็ค่อยเอาออก นี่ใส่ ตะไคร้ ใบมะกรูดนะครับ ปกติใส่หอมแดงนะเราใส่หอมหัวใหญ่ไปเลยแค่หอมหัวใหญ่นี่น้ำตาก็ร่วงแล้วครับ ใส่ไป หอมมาละ แน่นอนครับใส่พริก นี่ครับใส่น้ำสักหน่อยดีกว่า ใส่แครอทนะครับเพิ่มสีสันไป เอาแล้วนะครับขาดไม่ได้เลยเกือบลืมนะครับจึงต้องใส่ก่อนนะ นี่เลยนะครับกะปิครับแม่บุญล้อมเจ้าเก่าเลยนะฮะนี่ไม่ค่อยเค็มนะ ชิมละ ไม่ค่อยเค็มนะครับ กะปิส่วนใหญ่จะเค็ม อ่า กะปิเขาต้องขยี้กับกะทิอ๋อผมลืมนะครับลืมขั้นตอนไปได้ไง ไม่เป็นไรนะครับ สีสันสวยงาม โอ้สีสวยเลยนะกะปิเขานะออกสีม่วงเลยนะฮะ ใช้ได้เลย โอ้ถึงละ เดี๋ยวเบาไฟสักหน่อยนะครับ ใส่ ผงปรุงรสสักหน่อยนะครับแล้วแต่ชอบนะ ปรุงรสน้ำตาลนะฮะแล้วแต่ชอบหยิบประมาณ เสร็จแล้วครับเราก็ตักใส่จานนะครับเตรียมผักนะฮะทานกับผักสดผักลวกนะครับแล้วแต่ชอบเลย ชิมรสชาติสักหน่อย อืมอร่อย สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับอันนี้แช่กุ้งไว้นะฮะนี่ครับ เสริมเข้าไปนะครับกุ้งสดนะฮะแช่โซดาอย่างดีเลย นี่นะฮะ สุดตาม ของเรื่อง กะปิหลวนกุ้งสดนะครับ กุ้งสุกไวมาก กุ้งสดนะครับนี่หน่อไม้สดๆนะครับจากร้านคุณสุปิยาอินไขนะครับไปหาซื้อได้ที่ตลาดนะครับดูสิชิมสิ อืม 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 อืมนี่ครับ ครับเบียร์ ต้องโปร่งใสนะครับ เขาเรียกอะไรดอกกระเจียว กะปิครับ